ให้บอกกับเขาไปว่าอายตายจากใจเจ้าไปแล้ว ก็แค่พี่บ้ามาแซวแอวถามทาง เสียงดี <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับและหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ ขยายเป็น ดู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 ดิเฮ้โกเอาหลุน วันนี้เรามาเก็บหม่อนอ้าววันนี้หัวข้อก็มีอยู่ว่า หลังจากที่นะครับ ตอนนั้นเราทำผลหม่อนไปใช่ป่ะนะฮะเราทำผลเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็พอทำผลพอเก็บผลผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ยน้าหนวดก็ทำผลต่อเนื่องเลยจำได้อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ได้ผลอย่างที่พี่ๆเห็นนี่แหละ นี่ แต่ว่าขนาดของผลก็ ก็ถือว่าก็ใหญ่อยู่นะฮะ ใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าผมจะบอกก่อนนะว่าความเล็กหรือว่าความใหญ่ของขนาดผลของหม่อนเนี่ยนะครับ มันต้องขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของของต้นนะฮะความสมบูรณ์ของต้นก็หมายถึงว่าเราต้องให้ balance กันระหว่างต้นนะครับ กับปุ๋ยที่เราให้นะครับ อันนี้เนี่ยคือกิ่งเขาจะยาวมากแล้วตอนนี้นะครับ ขนาดของผลก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่โอเคนะไม่ถึงกับเล็กนะอยู่ขนาด อันนี้ก็เรียกขนาดปานกลางนะครับ มาดูที่นหนวดโน้มกิ่งนะฮะนี่ฮะพูดถึงก็เกือบเท่าไฟแช็กผมนี่เห็นไหมโกะเนี่ย ก็ถือว่าใหญ่มือผมมันใหญ่ไง เวลาเก็บปุ๊บเนี่ย ขนาดของหมอนก็เลยจะกลายเป็น <laughs> ดูเล็กไปเลย เออ นี่ฮะเห็นไหมนี่คือผลผลิตนะครับเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเราเก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อเช้าเราเก็บไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้เรามาเก็บ อ่า อันนี้ผมมาเก็บให้พี่ๆดูเฉยๆก็ไม่มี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 อะไรมากมาย นี่มาดูตรงนี้กบมาดูนี่เร็วนี่ เห็นไหมเออมือโกะใช้ได้โอ้หล่นโกะนี่โอ้โหหล่นอืมรสชาติหวานมากเลยฮะ เนี่ย ขนาดผลก็ถือว่านะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ก็ไม่เล็กจนเกินไปนะอยู่ขนาดกลางๆนะครับ ถ้าในค่าเฉลี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ใครๆบอกว่าหม่อนนะครับ ในปีหนึ่งทำผลได้กี่รอบนะครับ เราไม่ไม่ไม่ต้องไปคิดแบบนั้นนะฮะให้เราคิดง่ายๆว่า พอเราทำผลเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วกิ่งเขาเนี่ย สมบูรณ์ก็สามารถที่จะทำผลต่อเนื่องได้เลย นี่คือวิธีการทำผลง่ายๆวันนี้น้าหน่วยก็มาเก็บนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะ
ไปดูใกล้ๆสินะหนวด
ว่ากู ใครจะกล้าเข้าไปดูล่ะ
ไป
ให้คุณ
น้าหนวดเป็นผู้ชายกลัวอะไรล่ะเข้าไปสิ ก็ไปดู
ตัวอะไรวะ
ไปเร็วๆ
ตัว ตัวอะไร
เอา
เนี่ย
ไปดู เร็วค่ะโอ๊ยตายแล้วน่ากลัวมากเลย ไปดูกันค่ะ
โอ้ อะไรวะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเป็นใครครับ
โอ้ย
เอ้า
อุ้ย
เอาตายแล้วตกลงผมเป็นใครคือผมน้าหนวดครับ ผมน้าหนวด ผมเนี่ยต้องถามว่าคุณเนี่ยเป็นใคร
เอาละ ผม
เฮ้ย
แม่นวลครับ
ฮะ
เอ้า
นี่น้าหนวดนะคะ
บะโอ้ย
โอ้ อันนี้น้าหนวดนะ
เหงื่อออก
กลายเฮ้ยนั่นหนวดนั่นหนวดกลายพันธุ์
แม่นวลกาพัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับผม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 อ้ายแต่ครับอ้ายแต่
อ่า ไอ้แต่อ๋อ
อืม
เออค่อยคุยกันได้หน่อย
รอนานรอนานดูที่นี่รอเข้าเข้าซีนนี่อืมน่าหนวดนี่นานมากเลย
รอกันจนรอจนเหงื่อแตกนะฮะ
ถูกต้องครับ
เอ๊ะเดี๋ยวโทษนะฮะ
ครับ
คันหมดแล้ว
อันอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้จับได้ใช่ไหม
จับจับได้ครับไม่กัดไม่กัด
จับได้ไหมไม่กัดใช่ไหม
คันไหมคะ
ไม่กัด
คันไหม
โอ้
อืมใกล้แล้วใกล้แล้ว
โห
ใกล้แล้วครับ
อันนี้ถ้าถ้าไปไปไปตกน้ำตกอะไรเนี่ย
ตรงน้ำไม่ไหลครับ
ปลา ไม่ใช่ไม่ไหลฮะ ปลาเข้าไปติด
โอ๊ย
โอ้โหนะฮะ
เฮ้ยนี่นี่เห็นไหมนี่ มันมันเขย่าจึ้งจึ้งจึ้งอย่างเงี้ยแล้วมันก็ติดตรงนี้
ครับ อ๋อ อ๋อ
นี่วิธีการ
คือที่เขาไว้แบบนี้น่ะ
เอาไว้เก็บ
เอาไว้เก็บหม่อน
ใช่
เวลาเขย่าปุ๊บหม่อนก็จะตกใส่หัว
ขยับปุ๊บ
อ่าผมเอา
ถูกต้อง
ผมก็นุ่มๆเออ
เอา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 ไม่หล่นใส่หัวเลยหล่นมันหล่นทาง
เห็นไหม
นั่นไงอยู่บน
นี้หมดเลย
หล่นตรงนี้แล้วก็กิน
หัวน่ะน้าหนวดบนหัวลูก
อ๋ออ๋อ
ตรงนี้ครับ
นึงน่ะ
นี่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 
นี่
โอ้โห
อ่ะเห็นไหม
เอาเอาตรงนี้เลยพี่เลย
เห็นไหม
เออ
ได้ผลไหม เห็นไหมนั่น
อืม
ได้ผลได้ผล
นี่ต่อไปเนี่ยผมต้องไว้ผมแบบนี้ด้วยนะฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ต้องไว้แบบนี้นะครับ
นะฮะเพราะไว้เก็บหม่อนนะฮะ
ถูกต้อง
อ่าวันนี้ผมถามหน่อยไอ้แต่จะไปยังไงมาไงถึงได้มาที่นี่
ผมนะครับ
ครับ
ไปยังไงมายังไง
ครับ
ลำดับแรก
แล้วแบบแรกเลย
สตาร์ทรถ
สตาร์ทรถนะฮะ
ถูกต้อง สตาร์ทรถ
พอมากับรถเหรอฮะ
ครับ
สภาพนี้ไม่น่าจะมากับรถนะ
สตาร์ทรถ
สภาพนี้ไม่น่าสตาร์ทเองนะ
เออ
น่าเดินมา
ฮะ
ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียง
อ๋อก็คือขับรถมา
ขับรถมาปุ๊บ
อ่าขับรถมาปุ๊บ
ถึง ถึงโรงพยาบาล
ถึงโรงพยาบาลอ๋อเมายาก่อน
ถูกต้อง มายา
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เอายา
ใช่มันผ่านผ่านโรงพยาบาล
อ่ะไม่ตกลงผมคุยกับเขารู้เรื่อง
รู้
เก่งเนาะ
แนวเดียวกัน
เร็ว
อ่ะต่อ
เร็ว
เออ
ทีนี้พอไปเอายาเสร็จปุ๊บ
ปุ๊บ
กินนี้ยังยา
ฮะ
กินยัง
ยัง
ยังไม่สมพอลักษณะกันจะเป็นแบบนี้อ๋อนี่คืออาการที่ยังไม่กินยา
ยัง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 
เดี๋ยวถ้าสมมติกินยานี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวขออยากกินยาก่อน
เดี๋ยวขอขออนุญาตกินยาเดี๋ยวเราเรากินยาแป๊บนึงครับอ่า
โอเคครับเรียบร้อย
ครับผมนะกินยาแล้วฮะ
แป๊บเดียวครับ ยาผมออกฤทธิ์เร็ว
กินยาอะไรวะเนี่ย หันไปข้างหลังนะ
อืมกินยาเร็ว
แล้วก็นั่งรูปสามสิกินยาแล้วนะ
ปึ๊บ ถูกต้อง
อ๋อนะครับ
อืม
นี่คือไอ้แต่เนี่ยมาวันวันนี้แบบผมถามก่อน
ถูกต้อง
วันนี้วันนี้มาทำอะไร
อ่า ผมมาทำคอนเทนต์ครับ วันนี้
มาทำคอนเทนต์
ถูกต้องครับ
ก็คือหมายถึงว่าไอ้แต่เนี่ยก็มีมีช่อง
ครับ มีช่อง
นะ
ช่อง
ช่องช่องอะไรฮะ
Facebook ก็มีครับ
มี
Facebook Facebook หลัก ๆ ส่วนใหญ่ผมจะลง Facebook นะครับ
ครับ
พอได้หัวได้หา
พอได้อ๋อชื่อเฟซ
ถูกต้อง Facebook
ชื่อเฟซพอได้หัวพอได้อา
พอได้หัวได้หา นี่แหละมันจะมาในรูปแบบนี้
อ๋อ ประมาณนี้นะฮะ
ครับอ่าฮะแบบเอาฮานะฮะ
ก็คือ อันนี้ อันนี้คือฮาฮา
ใช่แบบคลายเครียด
ที่ ไอแบบมีสาระมีไหมฮะ
มีครับ
ไอไอที่ไอเอาฮาฮาเนี่ยอันนั้นคือไม่เอาไม่ไม่ไม่เน้นสาระนะฮะแต่ที่นี้ที่มีสาระนี่คือคือช่องไหนฮะ
อ่าในสาระนินทา อ่า มันก็จะหล่อๆ
โอ้หล่อดิโว้ย
เฮ้ยตัวจริงหล่อโอ้ย
เฮ้ย
อ้ายแต่
เหมือนง้อถอดรูปเลยนะหนวด
รักอีสานครับ
โอ้
อ้าเหมือนง้อถอดรูปเลย
ชื่อช่องว่าไอ้แต่รักอีสาน
ถูกต้องครับเฟสนะครับ
อ๋อนะครับชื่อเฟซไอ้แต่รักอีสานก็คือเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโซนอีสานบ้านเฮา
ต้อง อ่าครับผม
เกี่ยวกับอ่าเขาเรียกอะไรนะพืช
วัฒนธรรมอ่า
วัฒนธรรม
เพราะว่าอะไรเราไปแค่อีสานแค่นั้นแหละ
เออใช่ไหมนะ
เพราะเรา เราไม่ได้ไปทางไหน
ใช่อันนั้น
เราก็เลยเอาตรงนี้ที่จริงเราก็รักทุกภาค
นะฮะ จริงๆจริงๆแล้วเราเขาก็อยากจะไปภาคอื่นเหมือนกันนะฮะรักทุกภาคนะฮะ
อ่า ครับ อ่าแต่ด้วยปัจจัย
แต่มันน้ำมันรถมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะ <laughs> ก็เลยเอาแต่โซนอีสานอีสานก็ก็เอาแต่เฉพาะเขตอำเภอเจ้าของ <laughs> ก็
หมู่บ้านหมู่บ้าน
เอา อยู่ในอยู่ในหมู่บ้านไทโซ่เนี่ยนี่ไม่ไปไหนเลยนะ
อ่าครับ
เนี่ยวันนี้นะวันนี้ก็คือจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่จะมานะแต่เนื่องจากว่าติดภารกิจมาเอายาก็เลยได้แวะมาที่นี่นะแล้วไม่ได้เอายากินคนเดียวนะ เอามาฝากน้าหนวดด้วย
เพลงรักเรียกอะไรวะ
นั่นแหละที่สาเหตุที่ต้องมา
วันนี้เนี่ยก็แต่ก่อนเนี่ยก็คือก็คือไอ้แต่เนี่ยเขาจะเขาจะมีช่อง
เอายามาฝากกัน
Facebook นะครับ
ครับ
มีช่อง YouTube
อ่า ตอนนี้ก็ YouTube เรารักอีสาน
มี มี YouTube เรารักอีสานด้วยก็
อ่าทำเพลงด้วยครับทำเพลงด้วย
ทำเพลงด้วยนะฮะอะไรไหนลองโซโซโซโล่ให้ฟังหน่อยลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟให้ฟังหน่อย
อ่า
ออกเป็นซิงเกิลใช่ไหมฮะ
ออกเป็นซิงเกิลซิงเกิลที่เป็นภาษาโซ่ <coughs> แต่ไม่ใช่เพลงผมนะ แต่ผมเป็นเจ้าของ คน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 ถ้าเรียกว่าถ้าระดับแบบ
อ๋อ
professional คือ
อ๋อ professional คือ
ผมก็คือเจ้าของค่าย
ไอ้อะเดี๋ยวในในค่ายมีอยู่แค่คนฮะ
หืมสองคน
เดี๋ยวของค่าย เออ โอเคนะอ่ะ
ตอนตอนตอนนี้เริ่มคันคายแล้ว
วันวันนี้ ถอดก็ได้พี่ไม่เป็นไรถอดก็ได้อ่านะถอดได้เลยฮะ
ถอดดีกว่าถอดดีกว่าค่ะ
ทีนี้ทีนี้จะถามหน่อยว่าไอ้ไอ้เพลงที่เราทำตอนนี้มันได้ออกได้ออกมาสู่พี่น้องประชาชนได้ยังฮะ
ตอนนี้ก็เพลงที่ออกมาก็ออกมาสู่พี่น้องประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผมนะฮะ
เจ็ดแปดปีที่ผ่านมาก็โอเคอยู่นะ
อู้เจ็ดเว้ยพี่โอ้โหโอเคเลยนะฮะตอนนี้ยอดวิวหมายความว่า
เพลงนี้ เพลงนี้ ลงแบบลงทุกวันเลย ลงทุกวันเลย
ลงทุกวัน
ลงทุกวันเลย
หมายถึงว่าคนลงไปดูทุกวัน
เฮ้ยยอดวิวลงลงลง
เอาไม่เขาไม่เรียกลงนะพี่เบลนะเขาเรียกอยู่ที่เดิมเขาเรียกอยู่ที่เดิม
เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
ชื่อเพลงอะไรฮะ
เป็นเพลงภาษาโซ่
อ๋อเพลงภาษาโซ่คือเป็นเพลงภาษาถิ่นเลย
อ่า
อ๋อ
แค่ท่อนฮุก แค่ท่อนฮุก
แค่ต้นฮุกนะฮะ
ใช่
ชื่อเพลง
อ้ายปันสไน
ไอ้ปันสนัยแปลเป็นภาษาไทย
อ้ายเป็นแบบนี้
อ๋อ
ไอ้เป็นแบบนี้
ต้อง
อืมถ้าเป็นภาษาอีสานก็ไอ้ประมาณว่าไอ้เป็นยังซี่อะไรประมาณนั้นอ๋อไอ้เป็นยังซี่
ไอเป็นยังสี่ ผู้สาวลิทิม
อ่าเลยครับ อ่าถ้างั้นเอามาฟังกันนะไอ้เป็นแบบนี้เดี๋ยวไอ้เป็นสไนสามสองหนึ่งตาแดแดแด
แต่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 
แดแดแด ตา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  ตาอ่าอู้เพราะมากเลยฮะ
โอเค
สมเพราะนะฮะวิวยังอยู่ที่เดิม
เอ้ยเอาเอาจริงๆ
อ่าจริงๆ
มันเป็นภาษาภาษาโซ่แค่ช่วงท่อนฮุกนะครับ
เอาท่อนฮุกครับท่อนฮุก
อายกับปันสไนอาไปออนอายเปอปันซาเมอเดออายกับแม่เบยออนเด
ก็คืออ้ายก็เป็นแบบนี้อ้ายไปปันซาของเขาอยู่ใส่เขาเขาบอกให้เพื่อนเขาเขาบอกให้เออเขาบอกให้สูบอ้ายก็เลยกลายเป็นแบบนี้ออกมา
ก็ไม่ได้สูบ มันบอกแม่นั่นซอ ไอ้ายก็เป็นอย่างนี้
อ่า
มันไม่ดี เหมือนจังคนอื่นเขาไอ้ายกับปันสไนอาไปออนอายเปอปันซาเมอไอ้ายเป็นแบบนี้จะให้น้องจะให้พี่เนี่ยเป็นเหมือนเขาไม่ได้
อ๋อ โอ
อืม เหมือนเขาไม่ได้หรอก
้ คือความหมายเนี่ย
อันเนี้ยครับ
ความหมายดีมากนะฮะเพลงนี้นะพูดถึงนะ
นะฮะ
จริง ๆ แล้วเอาเอามาแต่งมาให้ผมร้องสักเพลงหนึ่งแล้วก็ทำดนตรีให้ผมด้วยนะเอ
อ่า
อ มีโอกาสโอกาสเนี่ยอ่ะตอนนี้อยู่กับเจ้าของค่ายเลยเนี่ย
เจ้าของค่าย
ฝากเนื้อฝากตัวเลยค่ะน้าหนวด
ฮะ ฝากเนี่ยฝากตัวด้วยนะ
น้าหนวดเป็นนักร้องขึ้นท่อน
นะครับเอาขอสักท่อนก็ได้นะผมเอาหลายนะฮะ
เอาท่อนเดียว
เราเรา
เอาท่อนล่างหน่อยนะฮะ
สั้นๆ
มาเลยทอนละ
เออ
ไม่จริงๆนะแต่ว่า
มันจะมีรากแล้วปลูกได้เออ
แต่ว่าพูดถึงเนี่ยการทำค่ายเพลงเนี่ยผมว่าถ้าเป็นค่ายแบบแบบเราทำแบบแบบเนี้ยมันมันมันก็โอเคมันอิสระดีนะฮะ
อ่าเราทำฮาดีกว่าครับ
ใช่
อ่าเราเราเน้นฮาที่จริงเราเน้นฮา
เราเน้นฮาเราเน้นมีความสุขนะในแต่ละวันนะครับ
อ่า ครับ
อันนี้วันนี้ก็ขอบคุณไอ้แต่มากเลยจริง
เรื่อยๆ ครับครับครับ
ๆ แล้วเรามีเวลาคุยกันตั้งนานนะฮะนะครับแต่ไอ้แต่มาเนี่ยผมได้เฮ็ดอย่างเลย
อ่า
ผมต้องเดินตามหลังเขาตลอดเลยนะฮะมาที่ต่อยได้หน่อยมานี่หน่อยเอาโอเคก่อนได้หน่อยแต่วันนี้น้าหนวดได้ไปเข้าเข้าช่องของของของไอ้แต่นำได้วันนี้น่ะเข้าไปดูได้นะหนวดโหดมากเลยนะอ่าชื่อช่องว่า
<laughs> พอได้หัวพอได้หาเฟซ
พอได้หัวพอได้ฮานะ ชื่อช่องทาง
เฟซบุ๊ก
Facebook พอได้หัวพอได้ฮาพี่ๆน้องๆที่ฟังอยู่ก็เข้าเข้าไปดูได้นะ
อ่า
สามารถเข้าไปติดตามกดติดตามไว้นะฮะไอแต่ก็พยายามสร้างอ่าเสียงหัวเราะ
ตามเชียร์บอลแล้วบ่อย
ตลอดนะเพราะว่าทุกวันนี้คือเราก็เครียดก็ก็อะไรเนี่ยนะครับ
เราเครียดมาก
เราก็อยากให้มันเป็นแบบนี้นะนี่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะว่าที่อุตส่าห์นะฮะแวะมาที่สวนเรานะหญ้าก็ไม่ได้ตัดนะฮะนี่เดี๋ยวไอ้แต่เขาไม่ได้กลับก่อนนะครับเพราะว่าช่วยกันตัดหญ้าก่อนนะก็ต้องขอบคุณขอบคุณตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะ
ครับครับ
<laughs> เอามีอะไรจะฝากทีนี้มีอะไรจะฝากอะทิ้งท้ายครับผม
ฮะ มีอะไรจะฝากไหมครับ
ผมต้องไปอันนั้นมา <laughs> โอ้พี่เชื่อดิใครที่ดูเนี่ยพอได้หัวพอได้หาจริงนะเออเอา
เมีย มี
เอาพอฝากฝากทีนี้ฝากมีอะไรจะฝากพี่ๆน้องๆทางช่องเดโชสุอินตอนนี้ของน้าหนวดครับ
ครับ ตอนนี้นะครับ
ครับ
ขออนุญาต
ขอนี้ไม่ต้องขอ
ตรงนี้เลยไม่ไม่ไม่ต้องขออนุญาตเนาะ
ครับ ไม่ต้องขออนุญาตครับผมขอเราถูกกฎหมายครับ
อ๋อไม่มีไหมมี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 ผิดกฎหมายนะไม่มีนะไม่ผิดกฎหมายโอเคนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะครับผมนะถ้าจะผิดก็จะผิดวันนี้แหละฮะนะครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตั้งแต่ทรงผมพี่นี่แหละครับผมจะได้ผิดกฎหมาย
ผมผมเคลียร์ได้ ผมเคลียร์ได้ ผมอยู่มาเจ็ดแปดปีแล้ว
ไอ้ หมายถึง <laughs> เอาต่อฝากแล้วไหมต่อฝากต่อ
ฝากนะครับ
ครับผมฝากครับ
ฝากน้าหนวด
ครับ
สวนน้าหนวด
ครับ
นะครับ เป็นสวนเอ่อเขาเรียกสวนปลอดสารพิษ
ครับ
หลักๆ แน่นอนครับสวนนี้คือปลอดสารพิษ
ครับ
ถ้าไม่ปลอดสารพิษแกจะให้ผมตัดหญ้านี้ได้ไง
ใช่นะฮะนี่
เมื่อกี้
ครับ
แล้วก็สวนแกนี่ อาจจะครบวงจรเลยมั้ง
ครับ
ทั้งไม้ด่าง
ครับ
ทั้งไม้ไม่ด่าง
ครับ
ทั้งไม้ มีไม้บ้าง ไม่มีไม้บ้างก็
ครับ คนก็เริ่มด่างแล้วครับตอนนี้ฮะ
เรื่อยไป ครับก็เริ่มด่างนะครับ แต่ที่แน่ครับ
เดี๋ยว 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 นี่ดูดิ คือเป็นคนที่ไม่มีความแบบเอ็นแกได้เลยนะฮะ ผมบอกให้แกฝากคือคือต้องฝากของแก ขนาดช่องผมแกยังฝากผมเดียวแก
เอา
นี่แกฝากน้าหนวดไว้ในช่องน้าหนวดเลยนะ
ห้าสี่สามสองคัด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 อีกอืมคัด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 มา
เอาโอเคครับครับผม
ฝากฝากนะครับ
ครับฝากเลยครับ
เออนะเกษตรน้าหนวดเออชื่อ Facebook เดโชสุขอินนะครับ
ครับผมเดโชสุอินครับ
นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังก็ทำเกี่ยวกับ
อันนี้มันก็ยังฝากผมไหมแล้วมัน
ไม้ดอก ฝากอีกเหรอยังอีกเหรอ
เจ้าก็ฝากเจ้าของไหม
ฝากยังไงฝากเจ้าของบ่มีเงินขารถฝากเจ้าของเนาะโอ
เออผมมีเงินค่ารถอะบริอย่างนั้นเดี๋ยวผมฝากไปให้กันได้รถสิบล้อบริอึดทางนี้
้ย
เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวก่อนที่โทรศัพท์โทรศัพท์ของเราจะตัดไปซะก่อนนะฮะ
โอเคโอเคโอเคครับ
ผมก็สงสารไอ้แต่เหมือนกันนะฮะคือมาตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้นะครับ วันนี้ก็สิ่งที่ที่ฝากนะฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เข้าไปติดตามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง Facebook นะฮะทางช่อง YouTube เอาย้ำกันอีกทีหนึ่งช่อง Facebook ชื่อเฟซว่า
อะ
เอ่อ
เอาเอาแม่เอากาแฟละแม่
เออหายาคันให้เรากินหน่อย
เออ
<laughs> แล้วชื่อ Facebook ชื่อเฟซอะไรนะเฟซ
พอได้หัวได้หาครับ
พอได้หัว พอได้หัวได้ฮาหรือว่าพอได้หัว
พอได้หัวพอได้หา
พอได้หัว พอได้ฮานะครับ พอได้หัวก็คือพอได้หัวเราะพอได้ฮาก็คือได้เฮฮาปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ทางช่องช่อง YouTube คือ
เรารักอีสาน
เรารักอีสานนะครับ ส่วนเพลงชื่อเพลงว่า
เพลงโอ้มีหลายเพลงครับ
เอาเอาสักเพลงหนึ่งก่อนฮะ
เอ้า อ้ายปันซาใน
อ้ายปันซาใน
อืมครับผม
นะฮะอ้ายปัน
ให้ปันซาใน
ซาในนะฮะก็เข้าไปดูได้ทางทาง YouTube ได้เลยฮะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็ลงใน YouTube เรียบร้อยนะครับ
ถูกต้องครับ
นะฮะวันนี้ก็ฝากเอ่อช่องไอแต่ไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนเราสองคนวันนี้ก็คงจะทางใครทางมาแล้วนะผมว่านะเราคงจะไปด้วยกันไม่ได้
ครับครับผม ครับเป็น
ผมดูจากทรงผมแล้วนะฮะ
อ่าเป็น.